สำหรับเรื่องที่ไม่สบายใจทั้งหมด
ไม่ใช่ความผิดของคุณเต็งนี่คะ
แล้วเมื่อวานยังเป็นวันเกิดที่ดีที่สุดของดาวอยู่ไหมครับ
ค่ะ
งั้น <laughs> ผมกลับบ้านก่อนดีกว่าครับ บ้านไกล เดี๋ยวน้ำมันจะไม่พอ
งั้นก็รีบกลับเถอะค่ะ ท่าทางรถจะติดนะคะ
ถ้าไม่ติดคุณดาวต้องลงมาเขียนนะ
ได้ค่ะ ต้องให้กาโม่ขับนะคะ แล้วคุณเต็งก็มาช่วยดาวเข็น
งั้นผมกลับบ้านดีกว่า บ้านไกลมากเลย เดี๋ยวรถติด เดี๋ยวน้ำมันหมด
เชิญกลับเลยค่ะ ดาวยอมแพ้แล้วก็ได้ค่ะ
Yes สองศูนย์แล้ว
กลัวกาโม่ไม่ได้กลับบ้านนะคะ
สองศูนย์แล้วสองศูนย์